ดีค่ะทุกคนวันนี้ ก็อยู่กับช่อง Biw Wipa นะคะ วันนี้พวกเราจะมาทำอะไร
หาหอยขมฮะ
วันนี้พวกเราจะมาหาหอยขมกันนะคะ บรรยากาศก็ร้อนมากนะคะทุกคน นู่พ่อพ่อ เห็นไหมนู่พ่อ นู่พี่นนท์พี่แมนแล้วก็พี่หมูนะ บรรยากาศก็ร้อนประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวจะไปดูกันว่าเขาทำกันอย่างไรหากันอย่างไรนะคะ ทุกคน พ่อต้องไปเอามาจากในน้ำนะทุกคน นี่นี่นี่คอยดูคอยดู
ฮะ ช่วง
มันจะอยู่ในทางตาลตะโนดนะทุกคน นี
ลูกเก็บ่กระตาลูก
เห็นไหม
แม็กลูกมาเก็บกระตานี้
หอยขม
นี่
เยอะจัด คนนี่ตัวใหญ่นะ
แค่ไปลุ่น
นี่ทุกคนเห็นไหมเห็นไหม โอ้แน่นมากแน่นเปรี้ยแน่นเปรี้ย
อืมเนี่ย
โอ้ทางนี้ใหญ่มากโอ้ยโค